สวัสดีค่ะพบกับเกรซี่ตุ๊กตาหมีสีส้มอมชมพูวันนี้เราอยู่กันที่ Peyto Lake นะคะ แล้วก็ข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ ตรงด้านซ้ายนะคะ เป็น Peyto Glacier คือเป็นธารน้ำแข็งอยู่ตรงนู้น ถ้าเป็นสมัยก่อนหลายปีจำไม่ได้ว่ากี่ปีที่แล้ว ธารน้ำแข็งตรงนั้นน่ะมันเคยปกคลุมบริเวณทะเลสาบทั้งหมด แต่ทีนี้ด้วยธรรมชาติมันก็รวมถึงภาวะโลกร้อนด้วยธารน้ำแข็งก็ได้ retreat หรือว่าถอยหลังขึ้นไป ตอนนี้เราก็เลยเห็นแค่ เหมือนเขาเรียกว่าฟุตของ glacier คือตีน <laughs> เท้าก็ได้ เท้าของ glacier คือปลายปลายเพราะว่ามันถอยขึ้นไปเกือบ ถึงข้างบนแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นได้อันนี้ซูมออกนิดนึงก็คือ พอธารน้ำแข็งละลายปั๊บเนี่ย มันไม่ได้ขาวสะอาดทั้งหมด ถ้าเห็นสีดำๆมันจริงๆ มันมีตะกอนสีดำๆที่บ่งบอกเส้นทางของธารน้ำแข็งด้วย ทีนี้พวกธารน้ำแข็งเวลาละลาย น้ำมันก็จะเซาะลงมาข้างล่าง อันเนี้ยเหมือนหลุดออกมาจากหนังสือที่เรียนเลยคือ พื้นตรงนี้เขาเรียกว่า glacier wash outwash แผ่นตรงเนี้ยค่ะ glacier outwash เพราะว่ามันเป็นบริเวณที่ธารน้ำแข็งละลาย แล้วน้ำจากธารน้ำแข็งอะพาตะกอนออกมา คล้ายๆแม่น้ำเจ้าพระยา มันก็จะเป็นเหมือนถักเปียถักเปียออกมา เสร็จแล้วตะกอนที่มันละเอียดมากๆ มันก็จะตกเข้าไปในทะเลสาบ แล้วพอมันจะเหลือตะกอนขนาด silt size คือเล็กมากๆ เล็กกว่าทราย แล้วมันก็จะดูดกลืนแสงสีน้ำเงินทำให้เวลามันสะท้อนกลับมา เราเลยเห็นเป็นแสงสีเขียว เขาก็เลยเรียกว่าตะกอนพวกเล็กๆที่เป็น
อืม
silt size ว่า glacier flour flour เหมือนแป้งทำขนมปังค่ะ เพราะว่ามันเป็นผงละเอียดมาก ใช่ ก็ลงมาเป็น lake อย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นตรงนี้ที่เป็น ร่องรอยในอดีตของธารน้ำแข็งก็คือลักษณะของ valley หรือหุบเขา หุบเขาตรงนี้มันเป็นตัว U ก็คือลงมาชันลงมาอย่างนี้ แล้วก็ทะเลสาบแบนๆ แล้วก็ขึ้นมาเป็นภูเขาเป็นเขาเรียกว่า U shape valley เพราะว่าถ้าเป็น V shape valley มันจะเป็นการกัดเซาะจากลำธารแม่น้ำแต่ถ้าเป็น U shape มันจะเป็น ร่องรอยของการกัดเซาะโดยธารน้ำแข็งนั่นเองค่ะ
Da hast du etwa die.
ใช่ หมดแล้ว
Aber ich
ที่นี่เรียกว่า อะไรอะ
würde schätzen, noch die Hälfte, die Hälfte sind.
Peyto Lake ถ้าออกเสียงไม่ผิด
จบการบรรยาย
Aber ist eigentlich also.
See ya.
Oh, nicht.